วันนี้ออร่าอยากชวนทุกคนมานั่งคุยเรื่องหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนต่างเคยสัมผัสและเคยเจอในชีวิตนั่นคือความรัก แต่ความรักจะงดงามหรือจะกลายเป็นบาดแผลหลายครั้งก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราวางตัว โดยเฉพาะกับผู้หญิงหลายครั้งเราอาจถูกปลูกฝังว่าความรักคือการให้คือการเสียสละคือการอดทนแต่ถ้าให้จนลืมคุณค่าของตัวเองสุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดก็คือเราเอง และนี่แหละค่ะคือที่มาของหัวข้อในวันนี้ห้าจิตวิทยาของผู้หญิงฉลาด PLAY SMARTER เป็นเหมือนศิลปะเล็กๆในการใช้หัวใจอย่างชาญฉลาดรู้จักรักแต่ไม่เสียตัวตน PLAY SMARTER คือศิลปะการวางตัวในความรัก ผู้หญิงฉลาดไม่ได้หมายถึงเก่งเพียงด้านความรู้แต่คือการเข้าใจทั้งหัวใจตัวเองและหัวใจคนอื่นรู้จักวางตัวอย่างมีเสน่ห์มีคุณค่าและไม่ยอมให้ความรักมาทำร้ายตัวเองบทเรียนทางจิตวิทยาเหล่านี้คือศิลปะการใช้ชีวิตและรักอย่างฉลาด หนึ่ง รู้คุณค่าของตัวเองก่อนเสมอ ผู้หญิงฉลาดเข้าใจว่าความรักที่ดีเริ่มจากการรักตัวเอง เธอไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อให้ใครมารักแต่จะเลือกคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอเป็น จิตวิทยาเมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเองคนอื่นก็จะเห็นเช่นกัน ผู้หญิงฉลาดเข้าใจดีว่าความรักที่มั่นคงเริ่มต้นจากการรักตัวเอง เพราะถ้าเราไม่เห็นค่าตัวเองเราจะเผลอให้คนอื่นมาตัดสินคุณค่าแทน ลองนึกภาพดูนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเองยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติรู้ว่าตัวเองมีดีตรงไหนและกล้าที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เธอเจ็บปวดคุณว่าผู้หญิงคนนั้นน่าดึงดูดไหม คำตอบคือใช่แน่นอนค่ะเพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากเสื้อผ้าหน้าตาหรือรูปร่างแต่มาจากการที่เธอเคารพตัวเอง จิตวิทยาบอกว่าคนเรามักจะปฏิบัติต่อเราตามแบบที่เราอนุญาตให้เขาทำ ถ้าเรามองว่าตัวเองไร้ค่าคนอื่นก็จะมองเราแบบนั้น แต่ถ้าเรายืนอยู่ในคุณค่าคนอื่นก็จะเห็นค่าเช่นเดียวกัน สอง รู้จักวางระยะอย่างมีศิลปะ ความรักที่รีบเกินไปอาจทำให้หมดค่าแต่การให้พื้นที่และเวลาแก่กันคือกุญแจสร้างแรงดึงดูด ผู้หญิงฉลาดไม่รุกเร้าเกินไปและไม่ทำให้ใครรู้สึกอึดอัด จิตวิทยาการเว้นระยะสร้างความคิดถึงและทำให้คู่รักอยากรักษาความสัมพันธ์ไว้และรู้จักวางระยะอย่างมีศิลปะ ความรักก็เหมือนการเต้นรำค่ะ ถ้าเราก้าวเข้าหาเร็วเกินไปหรือแนบชิดจนอีกฝ่ายหายใจไม่ออกมันจะทำให้ความสัมพันธ์เหนื่อยและหมดเสน่ห์ ผู้หญิงฉลาดจึงเข้าใจเรื่องจังหวะและระยะ เธอรู้ว่าเมื่อไรควรใกล้และเมื่อไรควรถอยให้พื้นที่ ยกตัวอย่างเช่นแทนที่จะโทรหาแฟนทั้งวันทั้งคืนผู้หญิงฉลาดอาจเลือกส่งเพียงข้อความเล็กๆที่จริงใจคิดถึงนะดูแลตัวเองด้วยแล้วเธอก็กลับไปใช้ชีวิตของเธออย่างเต็มที่ ผลลัพธ์คืออะไร คนรักจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาเพื่อพึ่งพาเขา แต่เธอเป็นคนที่มีชีวิตของตัวเอง น่าสนใจและน่าค้นหาเสมอ จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า การมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้ทำให้ความรักห่างหาย แต่กลับสร้างความคิดถึงและความผูกพันที่ยั่งยืน สาม สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ เธอเลือกที่จะพูดในสิ่งที่คิดและรู้สึก โดยไม่ใช้การประชดหรือการเงียบเป็นอาวุธ เพราะรู้ว่าการสื่อสารที่ชัดเจนคือหัวใจของความรักที่ยั่งยืน จิตวิทยา การสื่อสารแบบเปิดใจทำให้เกิดความไว้ใจและลดความขัดแย้ง จงสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดของคู่รักคือ การไม่สื่อสารหรือสื่อสารผิดวิธี หลายครั้งที่เราเลือกเงียบเพราะกลัวอีกฝ่ายไม่เข้าใจ หลายครั้งที่เราเลือกประชด เพราะอยากให้อีกฝ่ายรู้สึกผิด แต่ผู้หญิงฉลาดจะเลือกอีกทางหนึ่งค่ะ เธอจะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เธอรู้สึกอะไรไม่ชอบอะไร แต่พูดด้วยความสุภาพและเคารพ ลองเปรียบเทียบนะคะ แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เคยสนใจฉันเลย ผู้หญิงฉลาดอาจพูดว่า เวลาคุณไม่โทรกลับ ฉันรู้สึกไม่สำคัญกับคุณเลย เราช่วยกันหาวิธีที่ทำให้เรารู้สึกใกล้กันมากขึ้นได้ไหม เห็นความต่างไหมคะ แบบแรกคือการโจมตีแบบที่สองคือการเปิดใจสื่อสาร จิตวิทยาชี้ว่า เมื่อคนเรารู้สึกปลอดภัยที่จะพูดความจริง ความสัมพันธ์ก็จะมีรากฐานที่มั่นคงขึ้น สี่ เข้าใจความแตกต่าง ไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย ผู้หญิงฉลาดจะมองว่าความแตกต่างคือสิ่งเสริมไม่ใช่อุปสรรค เธอไม่พยายามเปลี่ยนใครให้เป็นอย่างใจ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมและเคารพกัน จิตวิทยา ยิ่งคุณพยายามเปลี่ยนคนอื่นความตึงเครียดยิ่งมากขึ้น เข้าใจความแตกต่าง ไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย ความจริงข้อหนึ่งที่หลายคู่ลืมไปคือ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นทุกอย่างของเราได้ ผู้หญิงฉลาดจึงไม่พยายามเปลี่ยนแฟนให้เป็นคนในอุดมคติ แต่เลือกที่จะเรียนรู้และยอมรับความแตกต่าง ถ้าแฟนเป็นคนเงียบๆแต่เธอเป็นคนพูดเก่ง เธอจะไม่บังคับให้เขาต้องพูดมากขึ้นเหมือนเธอ แต่เธอจะหาวิธีใช้ความต่างนั้นให้เติมเต็มกัน เช่น เขาอาจเป็นผู้ฟังที่ดี ส่วนเธอเป็นผู้เล่าเรื่องที่ทำให้เขายิ้ม จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า การพยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย มักนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบ แต่การมองความต่างว่าเป็นการเสริมกัน จะทำให้ความรักเบาสบายและยืนยาว ห้า รักได้แต่ปล่อยเป็น ผู้หญิงฉลาด เข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง ถ้าใครเลือกจะไป เธอปล่อยได้อย่างสง่างาม เพราะรู้ว่าสิ่งที่ใช่จะอยู่เอง จิตวิทยา การปล่อยวางทำให้คุณรักษาความสงบใจและศักดิ์ศรีของตัวเอง รักได้แต่ปล่อยเป็น สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงฉลาดเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง เธอเชื่อว่าถ้าใครสักคนเป็นของเรา เขาจะอยู่กับเราเอง แต่ถ้าไม่ใช่ ต่อให้จับแน่นแค่ไหน สุดท้ายก็หลุดมือไปอยู่ดี เพราะฉะนั้น เธอจึงเลือกที่จะรักอย่างเต็มที่ แต่ก็พร้อมปล่อยวาง ไม่วิ่งตามไม่อ้อนวอน ไม่ฝืน เก็บสิ่งที่หมดอายุ และการปล่อยอย่างสง่างามนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เธอมีพลังมีศักดิ์ศรี และเปิดประตูต้อนรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต จิตวิทยาชี้ว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการแพ้ แต่หมายถึงการเลือกความสงบใจมากกว่าความปวดใจ บทสรุป Y G Your J Cho Ni Cho ผู้หญิงฉลาดไม่ใช่ผู้หญิงที่เล่นเกมในความรัก แต่คือผู้หญิงที่เล่นอย่างมีสติ PLAY SMARTER เธอรู้จักรักตัวเองก่อนรู้จักวางระยะ รู้จักสื่อสาร รู้จักเคารพความต่าง และรู้จักปล่อยวาง เธอรู้จักคุณค่ารู้จักวางตัว รู้จักสื่อสาร เข้าใจคน และพร้อมปล่อยเมื่อถึงเวลา เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราสูญเสียตัวเอง แต่ทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างงดงาม ความรักแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ไม่ทำให้เราเสียตัวเอง แต่ทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างงดงาม และถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในความรัก ลองถามตัวเองดูสิคะ คุณกำลังรักอย่างฉลาด หรือกำลังรักแบบที่ทำให้คุณหายไปจากตัวเอง คำตอบอยู่ในใจคุณค่ะ ทั้งหมดนี้คือ ห้า จิตวิทยาของผู้หญิงฉลาด PLAY SMARTER ที่ไม่ใช่การเล่นเกมในความรัก แต่คือการใช้หัวใจอย่างมีสติและศิลปะ ผู้หญิงฉลาด เธอรู้จักคุณค่าของตัวเอง เธอวางระยะอย่างมีเสน่ห์ เธอสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ เธอเข้าใจและเคารพความแตกต่าง และสุดท้าย เธอรักได้แต่ก็ปล่อยเป็นได้ ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้เราสูญเสียตัวตน แต่ควรทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างงดงาม และถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในความรัก ลองถามหัวใจตัวเองดูสิคะว่า คุณกำลังรักอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ หรือกำลังรักแบบที่ทำให้คุณหายไปจากตัวเอง อย่าลืมนะคะ คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครรักคุณ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณรักและเคารพตัวเองแค่ไหน Sparkling Heart